い静静岡岡に空空港港あるののよでで、えー、でも静岡の空港はタイまで飛んでないからただねなんか乗り継ぎの時間とかが短いから。キ<ンチ>

ผมมตัดผมแล้วีนะ่ะ <c oughs> 好きな石あった。好きな石はこれ。それ、うん、あ、これいいんじゃない。ほら、まんまる。見て。ほら。これ、まんまるお。これもまんまるだね。うん。 ไม่อืม 冷たいのでいいかな濃い抹茶折れてくーちゃん飲むうん、えー、美味しそうだないちごあ、じゃあみかんジュース100%みかん

はい、抹茶鯛の方どうぞういはい濃い濃いの方どうぞこれも濃い濃いだよすごい <laughs> 一回グジュグジュしだすとずっとグジュグジュになるからね อ้าวยูเดตามยูเดตามง์โอ่ยอืมใครทำฝาหล่นใครทำฝาหล่นยกมากขึ้นเขาก็เลยไม่ให้คนคอนตทคแรกอ่ะออกไปเที่ยวนีกว่าบายยนะเตยเราจริงจริงไดจะไม่ได้ยบจริงจังบายบาย มาตัดทายได้ทายแต่ไหนอะไรกันจน้อไหนเจอกันต่อบาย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 อบคุณคี่เยวคนเดยยบ๊มาจอ ไปในรถไหมรถเราเนี่ยไปไหมคือรู้ไหมไปในรถเหรอลูก นะะ anh, de aces, ักการไหนอ่ะมันม uhm, ีแค่นี้มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรเลยโชคเสือตชคใคโอ้โชคเตือโชคเตอโชคใครโชคใครเหรอป้องป้องหนึป้องป้องหนูต้องตอกด้านนี้ด้านแนวนอนแนวนอนตอกดิ ちょっと待って、ちょっと温玉だね。<laughs> ぶちゃってなっちゃうから、ごめんね。<laughs> ぶちゃっ。あ、生だよ、生。あ、生だ。危ないね、危ない。ン別。なんかこれ、まずはこのれ、キウ、だ、だ。

ไเเปแล้วไปขึ้นไปนั่งบนที่ตัวเองขึ้นไปนั่งบนบาะตัวเองไป <c oughs> 许许那那，出去许许。那去，它出来哦

ไปซื้อกันพรุ่งนี้นะอยู่ที่ร้านไดโซระวางมือนะลูกวแล้วพรุ่งนี้ไปดูด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะได้ซื้อไปบ้านเลกจดด้วยได้ไหมคะไม,ไ,มไ,ไม่มีของเด็กค่ะมีที่ไดโซค่ะม่คไม่ไม,มีใช่ไหมเราเรไม่มีของเด็กค่ะ งหนทำอะไรนะ อืมได้จ้ะดีจ้อ,องค่้ะดีจาะดีจ้ะดีจ้ะดีจ้ะดี้ะดออาจา้ะดีจ้ะดีไ้่ดีจ้ะดีจ้จะดีจ้ะจาะดกะอจ้ะลีดีจะดีดจะดด้ะดีจ้ะจัะด้ดี้ะด่ะดีจดี้ดีจ้ะดีจ้ะดีจ้ี้ด้ะอะ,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 อะ้้นน ใส่เกลือนนแล้วเดี๋ยวเอาแอปเปิลใส่เอาตากาัาตากใส่ค่ะตักใส่เกลือใส่ไม่เอาไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่มตักเกลือตักเกลือหรือนี่อันนี้นีนนนนนช้อนอยู่นี่เทลงไปไวายอุย้ยเอามือนี้ตักเอามือนี้ตัก,ต,กตักเกลือตักอ่าใส่ไปน,นี่ขอบคุณค่ะ เต้าหู้เวเอามาใส่หม้อมาขอนะหนูหั่นทางนี้ให้แม่ใหม่ขีดได้ไหมคะหนูหันหน่นทางนี้ให้แม่ใหม่ขีดแบบน,น,นี้เอออัดอีกทีหนึ่งแล้วก็อีกครั้งเแี่นี้อนโอ้โหเดี๋ยวบอกปะป่าลิงจังหั่นเต้าหู้นะคะขอบคุณนะคะคจะเมรุสข์ไหมอืมคูณจังอบคุณแต่ขอตคุณคุณขอบคุณคุณคุณจังใครคุจังใครลิงจังอืม น้องมาหั่นแอปเปิลค่ะแล้วเดี๋ยวให้หนูไปหั่นหั่นเป็นชิ้นตามที่หนูอยากจะกินนัลลงกะฮกเตะบูโดบูโดบูโดนโอเนะจ้ค่ะได้นอนเจอีียอะจงอืม แค่น้ำเกลือไว้ไม่ให้อัเปิ้ลมันดำต้องชิลล์แงชิลล์แงใครดะักซองหนูอยากหั่นใช่ไหมล่ะนั่นีอะด มันเป็นอะไรไมไ้ลุเป่นอะไรปปเป,รเปหรอนนอ,อือือืออ๋ออนะเดี๋ยางตานี้เปียกไหมเปียกไหมมาเช็คสิ ข้าง่ค no, ่คางาหั <disciple. Dad. S 1> no. ั่งหโตนกใช่ไหมตอากินโกお兄ちゃんとおとうとピนแลหนไขรเต้าหู้ไข่ตับไหนลองชิมสิ Huh?